เกียรติศักดิ์ฤทธิเดช นางสาวชวนใจบุญสุข สิบตรีชวันวิทย์ไฝ่ฝัน นายชัยนรงค์บุญเรือง นายชูศักดิ์จันมา นางสาวธิติมาทองมา นายณัฐวุฒิชาตรี นายทศพลชัยภักดี นายณัฐวัฒน์พายุหิน นางสาวธนาพรบุญมา นายธีรพงษ์เรืองสุข นายนิกรเบญจวรรณ นางสาวนุรไอนีดาโอะ นางสาวนุรมีนอับดุลดานิง นางสาวปฏิญญาพิชัยรัตน์ นายพงศกรสุริยะ นายพงษ์พัฒน์รัตนพงศ์ นายพนศักดิ์ก้ากสิกิจ นายพิพัฒน์พงษ์ฉะแดง นายพิษณุพัฒน์พราก นายภูเบศเพชรรัตน์ สิบตำรวจตรีภูเบศคงวง นางสาววรรณิดาสังยาหยา นางสาววลัยวัฒนกุล นางสาววาสนานวลศรีชาติ นายสอนประสิทธิ์คังคมณี นางสาวสศิวิมลมากมี นางสาวสายฝนสะอิ นายสิทธิชัยชุมประยูน นางสาวเหมวันหนูฤทธิ์ นายอธิวัฒน์ศรีนพรัตน์ นางสาวอนุสรณ์กับดี นางอัธชัยขาวเนียม นายอัศดาวุฒิบัวแก้ว นางสาวอัศนีดาเจยอ นางสาวอนินาลาลามัด ปริญญาเทคโนโลยีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวธัญญาปลอดโปร่ง นางปริญญาเทคโนโลยีบัณฑิต นางสาวกนกวรรณแก้วการ สิบโทกรกฎแก้วดี นายกฤษดาฤทธิลง นายกฤษดาสิริเลี้ยง นายกฤษดาสุวรรณรัตน์ นายกฤษดากรจันทโร นางสาวกฤทัยยืดยาว นางสาวกันธิกาแก้วจุนการ นางสาวกาญจนาเบญจาภรณ์ว่าที่ร้อยตรีกิติพลช่วยมณี นายกิติศักดิ์ยะถาวร นางสาวเงินตาสู่สมแก้ว นายจงรักรัศมี นายจักริดขวัญทองจากสิบเอกจักรพันธ์ชัยอมพรจิต นางสาวจันจิราเพชรรัตน์ นางสาวจารวีแก้วกุล นางสาวจิติมาเสียงพาณิชย์ นางสาวจักรพันธ์ธรรมพิทักษ์ นายจิรพัฒน์วัฒนพันธ์ นางสาวจิราพรแสงเกื้อหนุน นายจิรายุทธพรหมศรีทอง นายจิราวุฒิทองแป้น นางสาวจุฑารัตน์จันเอียด นางสาวจุฑารัตน์หนูเรือง นางสาวจุลีกาวิโสต นางสาวจุลัยพรศิวปะ นายจุลศักดิ์พลเรืองฉาย นายเจษพลสุขไกล นายเจริญวงศ์สะอาด นางสาวชาลิดาดุสา นางสาวเฉลิมขวัญเชื้อพราม นางสาวชดารัตน์พรหมศรียาว่าที่ร้อยตรีชัชลิตแซ่ว่อง นายชัยนรงค์อินสองอิน นายชาญชัยศรีชูทอง นายชานนท์เส้งสัง นางสาวชาลิดาพงมณี นายชูเกียรตินิมประเสริฐ นางสาวชาวลิตหมัดเล็ม นายเชิดศักดิ์สิงห์ขาว นางสาวโชติกาศรีสุข นางสาวโชติกายางทอง นางสาวโซเฟียมหามะ นางสาวสดามนแสงประดับ นางสาวณัฐนิชทองสุข นางสาวณัฐการเพ็ญแก้ว นางสาวณัฐธิดาสุนทราภรณ์ นายณัฐพลปานมั่งคั่ง นายณัฐพลเพชรทอง นายณัฐภาสสงนวล นายณัฐวุฒิศรีสุวรรณ นายณัฐวุฒิศรีมุนี นายณัฐวุฒิหนูแก้ว นางสาวนิชการแก้วประสิทธิ์ นางสาวดวงดาวทองแกมแก้ว นางสาวติทุพลชูเวศ นายไตรทศแก้วเนียมว่าที่ร้อยตรีไตรเทพขำวิจิตร นางสาวทิพพัฒน์สิริวัฒโน นายเทียนชัยนักทอง นายธนศักดิ์พิรุณ นางสาวธนพรมัคคงคา นายธนาสเหลา นายธเนศสอนแก้ว นายธเนศตุลารักษ์ นายธวัชชัยทองศรี นางสาวธิดารัตน์เอียดมาอ่อน นายนพณัฐมโนเรศ นายนพรัตน์นวลบุญ นายนพรัตน์ศรีสุขว่าที่ร้อยตรีหญิงนพวรรณมะอุเซน นางสาวนภัสวรรณชูรัตน์ นางสาวนภาพรหวานแก้ว นางสาวนภาพรคำคง นายณัฐกิจพิทักษ์นิรพันธ์ นางสาวนายนาน้อยมุสิก นางสาวนัสลินโอกาส นายนิพนธ์เลี่ยมนิมิต นางสาวนิโรสนาศรีตุลาการ นายนุกิจขุนทองจันทร์ นางสาวนุสลารัตนเหม นางสาวนุรมาบาฮา นางสาวนุริดาสะต่อ นายบุญลาภแซ่เรื่อง นางสาวบุษลินแก้วนวล นางสาวเบญจมาศเชี่ยวชาญ นางสาวเบญจวรรณณัฐพุทธ อ่ะ